AI เล่าเรื่องมหาภารตะ ตอนที่ 70 อรชุนรวบรวมอาวุธวิเศษ
แบบนี้อรชุนรู้สึกสมหวังกับสิ่งที่ตัวเองได้เพียรมาโดยตลอด จิตใจของอรชุนในยามนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดภายใน มันอิ่มเอิบ มีพลังอย่างบอกไม่ถูก อรชุนเป็นมนุษย์คนเดียวที่ได้เห็นพระสังกรต่อหน้า ในรูปแบบที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของพระองค์ อรชุนไม่มีวันลืมประสบการณ์พิเศษในชีวิตครั้งนี้ และไม่สามารถเปล่งคำพูดออกมาได้ ทันใดนั้นอรชุนก็เห็นว่ามีแสงเรืองรองสีขาวปรากฏขึ้นรอบๆตัวของตนเอง รัศมีที่เปล่งออกมานั้น เหมือนกับมีแสงสีจากอัญมณีไม่ว่าจะเป็นมุกดา ไข่มุกกัลปังหาปะการังนับพันนับหมื่น ส่องเป็นประกายด้วยแสงอ่อนนุ่มสบายตาเต็มไปหมด
อรชุนยังได้เห็นเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีก เพราะนั่นก็คือการปรากฏตัวของบรรดาเทพองค์สำคัญสำคัญบนสวรรค์ ราวกับมีเทพมาชุมนุมบนยอดเขาเหนือนครอินทรขีลูกนี้ อรชุนได้เห็นเทพแห่งท้องทะเลวรุณเทพ เทพแห่งความมั่งคั่งท้าวกุเวร เทพแห่งความตายพระยม และพระอินทร์เทพแห่งสวรรค์ เทพทั้งสี่ยังเป็นเทพประจำทิศทั้งสี่ด้วย เทพวรุณประจำทิศตะวันตก เทพกุเวรประจำทิศเหนือ พระอินทร์ประจำทิศตะวันออก และพระยมประจำทางด้านทิศใต้ เทพทั้งสี่ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาหาอรชุน และประทานพรให้อรชุนเป็นรายพระองค์
พระยมตรัสกับอรชุนว่า อรชุน เจ้ามีโอกาสได้เห็นรูปโฉมที่แท้จริงของพระสังกร พวกเราก็ยินดีที่จะเปิดเผยกายรูปของเราให้เจ้าได้เห็นด้วย เจ้ามีความสามารถจะเอาชนะศัตรูในสงครามได้ ชื่อเสียงของเจ้าจะอยู่คู่ฟ้าดินตลอดไป ข้าคือพระยม ข้ายินดีที่จะมอบอัสตระอันวิเศษของข้าให้กับเจ้า และยิ่งได้กฤษณะช่วยเหลือเจ้าด้วยแล้ว เจ้ากับพี่น้องของเจ้าก็จะได้เป็นผู้ปกครองโลกมนุษย์
ถัดจากนั้นวรุณเทพก็ตรัสกับอรชุนเป็นคนต่อไปว่า ข้าคือเทพวรุณ เทพประจำทิศตะวันตก ข้าเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลมหาสมุทร ข้ามาพบเจ้า เพราะข้าชอบในความกล้าหาญของเจ้า ข้าจะประทานวรุณศาสตร์ อันเป็นอาวุธอันวิเศษของข้าให้กับเจ้า อาวุธนี้จะช่วยเจ้าอย่างมากในการทำสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น ข้าขอให้เจ้าใช้ด้วยความรอบคอบ
ถัดจากนั้นท้าวกุเวรก็ตรัสกับอรชุนเป็นรายต่อไปว่า ข้าเดินทางมาจากทิศเหนือ อันเป็นเขตแดนของข้า ข้าคือท้าวกุเวร เทพแห่งความมั่งคั่งในโลกมนุษย์และสวรรค์ ข้าให้พรกับเจ้าว่าเจ้าจะได้ธนสารสมบัติทั้งหลายทั้งปวงในโลกมนุษย์ หลังจากที่เจ้าทำลายล้างเหล่าศัตรูได้เรียบร้อยแล้ว ข้าจะประทานอสตราของข้าให้กับเจ้า บัดนี้เจ้ามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะใช้มันได้แล้ว
คนสุดท้ายที่มาแสดงความยินดีขณะสวมกอดอรชุนก็คือ พระอินทร์ผู้เป็นพระบิดานั่นเอง พระอินทร์ตรัสกับอรชุนว่า ข้ามีความสุขมาก ข้ามีความภูมิใจในตัวเจ้ามาก เจ้าได้บรรลุความสำเร็จที่ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถบรรลุได้ อรชุน เจ้ายังมีงานที่รอเจ้าในสวรรค์ของข้า เตรียมตัวไว้ เจ้าจะได้ไปอยู่กับข้าในสวรรค์ ข้าจะให้รถม้าศึกของข้า และบรรดาอาวุธวิเศษที่ข้ามีไว้ในครอบครองทั้งหมดให้แก่เจ้า
อรชุนรู้สึกเต็มไปด้วยความถ่อมตนเมื่อได้เห็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จากสี่ทิศมาชุมนุมกันที่ยอดเขาอินทรขีล อรชุนตื้นตันใจพูดอะไรไม่ออก นอกจากน้ำตาที่ไหลรินออกมา ในที่สุดอรชุนก็ก้มลงกราบแทบเท้าเทพทั้งสี่ ซึ่งบัดนี้กำลังจะจากไป อรชุนกล่าวในตอนท้ายว่า ข้าเป็นมนุษย์อันต่ำต้อย ส่วนทุกท่านเป็นเทพผู้สูงส่ง ด้วยความรักและห่วงใยที่ท่านมีต่อพวกเราพี่น้องปานทบ และการที่พวกท่านกรุณาข้าเป็นพิเศษทำให้ข้าได้รับอนุญาตให้เห็นรูปกายของท่านด้วยดวงตาสามัญของมนุษย์ ข้าไม่รู้จะตอบแทนความปรารถนาดีของท่านได้อย่างไร
นั่นยิ่งทำให้เทพทั้งสี่พอออกพอใจมากยิ่งขึ้นไปอีก กับความถ่อมตัวของอรชุน ก่อนที่เทพทั้งสี่จะประทานพรและหายตัวไปในที่สุด เมื่อบรรดาเทพประจำทิศทั้งสี่จากไป เหลืออรชุนอยู่คนเดียวบนยอดเขาอินทรคิวนั้น อรชุนอดคิดถึงเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนวันนี้ไม่ได้ เริ่มจากตอนแรกที่อรชุนคิดว่าตัวเองคงเป็นลมหมดสติหลังจากต่อสู้กับพรานป่า แต่แล้วก็ได้ประสบการณ์อันน่าพิศวงกับการปรากฏตัวของพระสังกร ตามด้วยการปรากฏตัวของเทพประจำทิศทั้งสี่และการได้รับอาวุธวิเศษจากพระสังกร และเทพทั้งสี่ในเวลาใกล้เคียง อรชุนซึ่งผ่านประสบการณ์อันน่าตื่นตาตื่นใจเมื่ออยู่คนเดียว ก็รู้สึกว่าอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแทบจะทรงกายไม่ไหว ในระหว่างนั้นที่อรชุนเหลือบไปมองเห็นเทพมาตาลี หรือมาตุลี ซึ่งเป็นสารถีรถศึกของพระอินทร์ เมื่อเทพมาตุลีเห็นอรชุน ก็เดินเข้ามาพร้อมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าก่อนจะพูดขึ้นว่า อรชุน บัดนี้ได้เวลาที่เจ้าจะขึ้นไปบนสวรรค์ พระบิดาของเจ้ามีพระประสงค์ให้ข้ามารับเจ้าไปอยู่บนสวรรค์ เจ้าจะต้องรีบไปในทันที อรชุนตื่นเต้นและรีบตอบกลับไปว่า แน่นอนข้าต้องรีบ เพราะข้าถือเป็นโอกาสอันดียิ่ง ที่จะได้เห็นสวรรค์ด้วยสายตาของมนุษย์ที่อยู่ในโลกแห่งนี้ ซึ่งจะสามารถเป็นเช่นนั้นได้ก็ต่อเมื่อ ได้บำเพ็ญตบะ หรือผ่านการประกอบพิธีอันยิ่งใหญ่ อย่างพิธีราชสูรยะ หรือพิธีอัศวเมธเท่านั้น จะว่าไปแล้ว คนในวรรณกษัตริย์ต่างถือว่าเป็นเป้าหมายที่ต้องบรรลุ และเป็นจุดสิ้นสุดในการมีชีวิตที่จะมีโอกาสขึ้นสวรรค์ ไปอยู่กับพระอินทร์เมื่อจบชีวิตบนโลกมนุษย์ เป้าประสงค์เช่นนี้แหละ ที่ทำให้พวกเรายึดมั่นในธรรมะตลอดเวลาที่เราใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ บัดนี้ข้าพร้อมจะไปกับท่านแล้ว